ครับแล้วตอนนี้ ผมก็มาถึงเรือของ ไต่นนท์แล้วนะครับท่าเรือแสมสาร และลำนี้ก็เป็นลำใหม่ของไต่นนท์นะผมเพิ่งมาลงครั้งแรกเรามาดูกันนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเอาผลงานไปฝากครับ มาเดี๋ยวตามผมไปครับเดี๋ยวเอาผลงานไปให้ดูกันครับนี่โอ้โหเรือลำใหญ่มากฮะลำใหม่ไต่นนท์ดูดิลำเริ่มเทิมเดี๋ยวพาไปทัวร์ครับ ครับและตอนนี้ ผมก็ได้ลงเรือไต่นนท์มาแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า เรือลำใหม่นี่ใหญ่มากครับ ยาวถึง25นะครับ25 วา ยาว25 วาดูเลยครับความยาวของเรือ อ๋อยาว25 เมตรนะสายบอกยาว25 เมตร กว้าง6 เมตร ยาวมากครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าความกว้างความยาวแล้วก็ภายในเรือเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะค่อยๆเดินเข้าไปดูกัน ตอนนี้เราก็เดินทางออกไปหมายแรกนะครับเพื่อไปไดหมึกนะครับผม ดูฮะนี่บรรยากาศบนชั้น2นะเรือนี้จะเป็น2ชั้นครับ ตรงนู้นจะเป็นด้านหัวเรือนะฮะกว้างมากกว้างถึง6 เมตรนะครับ โอ้อยากให้มาดูด้วยสายตากันนะนี่ก็เป็นดาดฟ้าชั้นบนนะฮะ นี่ฮะ เก๋งเรือ สุดยอดครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆเรืออีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูกัน ครับมาเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะมี3ห้อง จะมี3ห้องนะฮะมีห้องนอนนี่ห้องนอนด้านบนนะก็ถือว่านอนได้สบายเลยเนี่ย ฮะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนอีก1ชั้นนะครับผม นี่ แล้ว แหมขออีกอย่างหนึ่งคือผมเองก็เป็นคนที่แบบแพ้ควันเรือมาก ไม่มีกลิ่นครับบอกได้เลยควันเรือนี่ผมไม่เมาเรือนะแต่เมาควัน ดูท่อเลยครับ สูงมากครับ คือหลบควันน่ะนี่ผมอยู่ใต้ลมด้วยนะครับก็ควันไม่มีอ่ะสบายอ่ะไม่เหม็น หอมหรือว่าเครื่องเรือก็ฟิตไม่รู้นะเนี่ยเรือวิ่งอยู่ด้วยนะครับ ยอดใช้ได้ลำใหม่นี่ถือว่า perfect perfect โอเค ครับแล้วนี่พอถึงหมายได้หมึกสักระยะหนึ่งครับก็ถือว่าช่วงนี้หมึกเข้าดีมากครับก็ได้กันมาเป็นแถวนี่น้องตั้มได้มาตวงแล้วนี่โอ้โห
ยอดครับ
ครับ โอ้ ถือว่าหมายตอนนี้หมึกเข้าดีมากนะครับทุกคนก็ เริ่มทยอยลงเบ็ดเรื่อยๆแล้วก็ได้ขึ้นมาคนละตัว2ตัวแล้วครับตอนนี้ เริ่มปั่น หาเหยื่อกันแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ทุกคนเขาได้กันหมดแล้วครับเหลือแต่พี่หนุ่มคนเดียวฮะยังไม่ได้เลย คุณปัญญาว่าไงได้กี่ตัวแล้วครับ
หนึ่งตัวครับผม
หนึ่งตัวแล้วครับอ๋อพี่หนุ่มล่ะครับพี่หนุ่ม
ดูเหงาได้เหงาเหงา
อ๋อพี่หนุ่ม
โทรหาแฟน
ก็โทรศัพท์อยู่ไม่มีเวลาตกหมึก <laughs> โอเคครับผมแซวกันเล่นๆครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปตกหมึกแป๊บนึงตอนนี้เหยื่อกำลังเข้าอยู่นะครับไปหาเหยื่อแป๊บนึง ก็ลงมาได้สักระยะหนึ่งครับตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณสัก 6:30 นะครับพอลงมาได้สักตกหมึกได้สักแป๊บหนึ่งดูเด้
เจอผู้จัดการพัทยาหน่อย
ยังไม่ทันไรสายนนท์ก็เริ่มทำกับข้าวมาบริการแล้วครับ
ใครไม่กินผม
มื้อแรกของค่ำคืนนี้
ใครไม่กินผมกินก่อนนะครับ
อะไรครับเป็นอะไรครับมื้อนี้
ต้มยำปลากิ่งแก้วครับ
โอ้ยนี
ไข่ฟ่ องเลยครับ
โอ้สุดยอดครับไข่เต็มเลยครับก็คือ
รับรองหากินตามภัตตาคารไม่ได้
นี่ฝีมือสายนนท์ครับหาซื้อตามภัตตาคารไม่ได้นะครับก็คือต้มยำครับ ปลาอะไรนะอีกที
ปลากิ่งแก้วครับ
ปลากิ่งแก้วฮะเคยกินกันบ้างไหมและนี่ครับที่หาทานยากครับผม ไข่เจียวหมูสับโอ
มาทะเลได้กินแน่นอนครั้บไข่เจียวครับผม
สุดยอดสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บแรงไว้อัดปลาครับมื้อแรกครับผม
แขนสั้นผม
เริ่มแล้วครับตอนนี้ก็ เริ่มจัดแจงอุปกรณ์นะครับ พร้อมที่จะ ทำการครอบหมึกนะครับ
ไอ้คุณบอกคุณไปบุก เทศโอ้
ข้างหลังนี่ก็ปาร์ตี้ดีจังเลยเฮฮากันสุดทั้งคืน เดี๋ยวเรามาดูกันจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหน เอาละครับตอนนี้ไต่ก็เริ่มหรี่ไฟแล้วครับ ดูว่า หมึกขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้แต่ละคนก็มารอลุ้นกันนะ มีผลถึงปลาพรุ่งนี้ถ้าวันนี้ได้หมึกน้อยหน่อยก็ ตกปลาไม่ค่อยมันเท่าไหร่ เริ่มหรี่ไฟแล้วครับ ดูสิ เลี้ยงน้องต้นเรียกหมึกมาเยอะๆหน่อยนะ
เรือแก๊ส LPG
กุมารเรียกมาได้100 อัพเดี๋ยวเอาของเล่นมามีการติดสินบนนะครับมืดแล้วครับตอนนี้ไฟเริ่มหรี่ลง
อยากเล่นเลยอยากกิน อยากร้องเพลง บริการพี่หน่อย
ครับ
ขาไง
ก็ไต่ได้ทำการครอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็ตอนนี้เอาอวนขึ้นมารอลุ้นดูครับว่าจะได้
ขาไง แค่ตัวเดียวอ่ะขา
มีตัวมากน้อยแค่ไหน มีไหม
ได้การอยู่พี่
จริงเหรอ
เอง
มีป่ะมีป่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โหเลยครับ
เอาแล้ว
ไม่ร้อยเลย
เอาแล้วครับ
มางั้นเลยครับ
น้องต้นได้รถบังคับนะครับแน่นอน
ไอ้ยา
เฮ้ยพี่ผมข้องใจมากเลยพี่ดูปลาหมึกเนี่ย
ก็คาดว่าน่าจะ100 กว่านะครับผม
ทำไมพี่หมึกไม่ได้เนี่ย
100 กว่าครับ
100 กว่านะฮะ
โคตรข้องใจเลยอ่ะ
ทำการบนน้องต้นไว้น้องต้นนี่ก็คือข้องใจคือใครนะครับน้องต้นคือกุมารที่อยู่ประจำเรือของไต่นนท์นะครับ บอกถ้าได้100เดี๋ยวจะซื้อรถบังคับมาให้เล่น
หลังจากนี้เราต้องไปหาซื้อรถบังคับกันแล้วนะครับ
เอาละ
เรือบังคับมาทำไงอ่ะพี่
<laughs> เอาละครับ ดูครับจำนวนโอ้เยอะอยู่ครับเยอะเยอะมาก โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องเหยื่อแล้วหนึ่งอย่างครับเหลือแต่ตอนนี้เราก็มาดูที่ว่าเรื่องปลาละ ว่าจะเข้าหมาย ว่าจะเจอตัวไหม แต่นนท์ยังปิดเป็นความลับอยู่ว่าจะเข้าหมายไหนผมถามหลายเที่ยวแล้วว่าจะเข้าหมายไหนหมายไหนยังเงียบอยู่ โอ้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่โอ้ ทุกคนไปรอลุ้นอยู่ตรงนู้นหมดเลยนะครับ
มันจะคลูนเรา
เขาต้องเข้าอีกรอบไหมหรือรอบเดียว
กลางวนเลยกลางวนเลย
ว่ามีสารเล็กด้วย
ก็ เป็นไงแต่นนท์ถือว่า ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ100 กว่าครับเดี๋ยวอีกรอบ
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งแต่นนท์บอกเดี๋ยวครอบอีกรอบหนึ่งโอเค
ล้างหน้าไก่
โคตรเก๊กเลยดูดิ
โอเค เข้ามาครับน้ำเช้าน้ำแรกครับผม นนท์เปิดแล้วครับ ว่า เป็นปลาอะไรนะครับ เมื่อกี้ผมจับคันอยู่ไงผมจับคันพอเวลาวางปุ๊บเนี่ยสายนนท์มาแยกเลยคว้าไปกับมือเลย ครับ อะไรเนี่ย เข้าหมายได้ประมาณสัก15 นาที ตัวแรกเช้านี้ครับเดี๋ยวติดตามดูตัวต่อไป ครับ และตอนนี้มาริเนอร์ครับผม เมื่อกี้กำลังแบบ จะปลดไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ยกำลังปลดตัวนี้อยู่คันนู้นก็เริ่มมีอาการปฏิกิริยาเนิบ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  ผมถือกล้องอยู่ไม่งั้นผมก็วิ่งไปแล้ว ซึ่งเขาให้อยู่ไหม วืดครับ ว่าวไปแล้วครับผม เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวผมไปปลุกสเตลล่าผมก่อนครับ ตึงตึงตึงทางนู้น ตึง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  ได้ข่าวว่าข้างหลังเริ่มมีปฏิกิริยาเดี๋ยวตามไปดูนิดนึงครับ ข้างหลังเริ่มโดนครับเดี๋ยวไปดูซิ อ๋อใครเนี่ยคุณปัญญานี่เองครับ เอาละสู้ไหมโอ้ย เช้ามานี้เริ่มคึกคักครับเปิดตลาดหุ้นได้ดีมากว่าเดี๋ยวไม่หลอกผม เดี๋ยวออกสื่อไม่หลอกเลย อ้าวตัวนู้นก็ขึ้นมาตัวแล้วครับขาวโอ้ยโฉมงามไซส์100พี่ เอาละครับ เรียบร้อยโปรดติดตามตอนต่อไป